สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน เล่าผีคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง บ้านผีสิง ชายหนุ่มและหญิงสาวแต่งตัวภูมิฐาน ก้าวลงจากรถเบนซ์รุ่นสองสองศูนย์ แล้วมายืนอยู่ตรงริมรั้วหน้าตึกใหญ่ ค่อนข้างทันสมัย มองพิจารณาดูแม้กระทั่งสนามหญ้าหน้าตึก ตลอดจนประตูรั้วด้วยความสนใจ ถึงแม้ขณะนั้นเดือนหงายแจ่มจรัส แต่ยังมองดูได้ทั่ว ตึกหลังนี้สวยและน่าอยู่นะจริยา ชายหนุ่มเอ่ยกับหญิงสาว เมื่อตรวจดูสภาพเป็นที่เรียบร้อย และพอใจแล้ว ค่ะ สวยและน่าอยู่จริงๆ ราคาคงจะหลายแสน พร้อมทั้งที่ดินนะคะ ชายหนุ่มหันหน้าไปทางหญิงสาว แล้วอมยิ้ม พลางค่อยๆเอ่ยตอบว่า ไม่เท่าไรหรอก เขาบอกขายผมสามแสนเท่านั้น เจ้าของเขาจะไปเมืองนอก ผมว่าเขาขายถูกมาก เขาบอกไว้หลายเดือนแล้ว ผมเพิ่งพาคุณมาดูนี่แหละ แต่ว่า หญิงสาวเปยขึ้น แต่ว่าอะไรหรือ จริยา แต่ว่าบรรยากาศตอนกลางคืน ดูท่าทีจะน่ากลัวอยู่สักหน่อยนะ คุณโรจน์ โธ่ จริยา เธออย่าคิดไปอย่างนั้นสิ บรรยากาศอย่างนี้สิน่าอยู่ เงียบสงบ ไม่มีเสียงรถยนต์แล่นตะเบงหนวกหู กวนประสาท ไม่มีสมาธิจะทำอะไรได้เลย แม้กระทั่ง ชายหนุ่มหยุดนิ่งอยู่ชั่วครู่ และมองหน้าหญิงสาว ยิ้มเล็กน้อย แม้กระทั่งอะไรคะ คุณโรจน์ ทำไมไม่พูดต่อล่ะ เธอชำเลืองหางตาตาม และชายหนุ่มก็ตอบอย่างติดตลกว่า แม้กระทั่งผมจะกระซิบข้างหูจาริยาว่า ผมจะไม่มีวันลืมคุณเลย พอสิ้นคำ เสียงของหญิงสาวหัวเราะร่วน เหมือนไข่เค็ม พลางย้อนตอบไปว่า ผู้ชายก็อย่างนี้แหละ ใหม่ๆก็พูดจาหวานล้อมต่างๆนานา เพื่อที่จะให้ผู้หญิงหลงคารมรักด้วย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อสมความปรารถนา น้ำผึ้งหวานก็กลับกลายเป็นน้ำผึ้งขม ชายหนุ่มรีบปฏิเสธทันควัน โอ๊ย ไม่จริง คนอย่างผมรับรองด้วยเกียรติยศ ผมไม่ใช่ผู้ชายประเภทนั้นแน่ ผมรักจริยาดั่งดวงใจเชียวนา สาวน้อยจริยาเมื่อได้ยินได้ฟังจากปากคำของชายหนุ่มเช่นนั้น ก็อมยิ้มและนึกในใจว่า ขอให้เป็นอย่างที่เขาพูดเถอะ ชีวิตแต่งงานจะได้อยู่กันถึงถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร ตามที่ผู้ใหญ่ได้กล่าวตอนรดน้ำสังในวันวิวาห์ และขออย่าให้เหมือนเพื่อนของเธอคนหนึ่งเลย แต่งงานอยู่จนกระทั่งมีลูกคนที่หนึ่ง ลูกยังไม่ถึงห้าขวบ ผู้ชายชักเที่ยวนอกบ้าน กลับบ้านดึกๆพอซักถามก็บ่ายเบี่ยง และอ้างว่าไปกับหัวหน้ากินเลี้ยงบ้าง ไปธุระบ้าง ตามแต่จะโกหกได้ก็โกหกไปตามเรื่องตามราว นับเป็นเวลานานพอสมควร จนกระทั่งพูดอะไรไม่อยากเชื่อเสียแล้ว ต่อมาต้องใช้วิธีสะกดรอยตาม โดยไม่ให้สามีรู้ตัวไปถึงไหนถึงกัน สิ่งที่จับได้ว่าสามีไปไหนจนผิดสังเกต นั่นคือสามีแอบไปมีเมียน้อยเข้า เรื่องของเรื่องต้องมีปากมีเสียง ถึงขั้นแตกหัก คือแยกทางกันอยู่ ส่วนลูกนั้นผู้หญิงเป็นฝ่ายเอาไว้ จริยาเธอกำลังนึกถึงใครหรือ ชายหนุ่มถามเมื่อเห็นเธอเหม่อมองดูตึกสองชั้นนั้นอย่างเลื่อนลอย หญิงสาวหันมามองดูหน้าชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อย พลางตอบว่า เปล่า จริยากำลังนึกถึงความสุข ถ้าเราได้มาอยู่ตึกหลังนี้ อ๋อ งั้นหรือ ก็แล้วไป งั้นตกลงเราจะซื้อตึกหลังนี้จากเพื่อนมันนะ จะได้ไปตกลงกับมัน แต่ก่อนอื่น ไหนๆมาถึงแล้ว เข้าไปดูในตึกก่อนไม่ดีหรือ เห็นเจ้าสุทัศน์มันบอกว่ามีคนเฝ้าอยู่ ดีสิคะ ไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยว แล้วเขาก็เดินไปที่ประตูรั้วเพื่อกดกริ่งเรียก ถ้าจะนอนแล้วกระมังคะ ดูไฟปิดแล้ว หญิงสาวพูดขึ้น อะไรกัน จะนอนแต่หัวค่ำเชียวหรือ เขาพูด พลางเอื้อมมือไปกดกริ่งที่ประตู หลายอึดใจก็ยังไม่มีวี่แวว ว่าจะมีใครออกมาจากตึกหลังนั้น คงไม่มีใครอยู่ หญิงสาวพูดขึ้น ไอ้สุทัศน์มันบอกว่ามีคนเฝ้าอยู่นี่นา ชายหนุ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างหมดความหวัง ถ้าไม่มีใครอยู่ไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ดีกว่านะ ชายหนุ่มหันไปทางหญิงสาว ค่ะ ดีเหมือนกัน เพราะตอนนี้แถวนี้น่ากลัวออกจะตาย พอทั้งสองจะหันหลังกลับ ก็มีเสียงผู้หญิงดังขึ้นที่ข้างประตู มาหาใครคะคุณ น้ำเสียงแผ่วเบาแต่หวานน่ารัก ทำความพิศวงแก่เขาทั้งสองไม่น้อย พอจะกลับอยู่แล้ว ก็มีเสียงถามดังขึ้นเช่นนี้ ทั้งสองต้องหันไปทางที่ประตูอีกครั้ง อ๋อผมวิโรจน์เพื่อนของสุทัศน์เองครับ คุณสุทัศน์แกไม่อยู่ค่ะ ครับผมทราบแล้วแต่ผมกับภรรยาตั้งใจจะมาให้ก่อนค่ำ บังเอิญรถผมเสีย ไหนๆตั้งใจจะมาแล้ว เจ้าของเสียงได้เปิดประตู จากแสงเดือนค่ำวันนั้น ส่องแสงเจิดจ้าพอที่จะมองหน้ากันถนัด พอชายหนุ่มเห็นหน้าผู้หญิงที่มาเปิดประตูเท่านั้น เขาก็ต้องอุทานออกมา อ้าวบุษบา นึกว่าใครเสียอีกจำผมได้ไหม อ๋อคุณโรจน์คุณจริยา แม้ตายจริงไม่ได้พบกันหลายปีจำไม่ค่อยได้ เข้ามานั่งคุยกันก่อน ความจริงบุษบาเธอกำลังจะนอนอยู่แล้ว เมื่อได้ยินเสียงกริ่ง จึงได้ออกมาเปิดประตู เมื่อเธอได้เชื้อเชิญบุคคลทั้งสองเข้ามาในเรือนเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มถามเจ้าของบ้าน หย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้รับแขก สุทัศน์ขอบอกผมว่าจะขายพร้อมที่ดิน จะไปเมืองนอก ผมเลยชวนจริยาเขามาดู อ๋อคุณจะซื้อหรือคะ ครับ แล้วคุณสุทัศน์เขาไปไหน จริยาเอ่ยถามขึ้นบ้าง เขาไปเชียงใหม่ค่ะ เจ้าของบ้านรีบตอบ แล้วก็บุษบาอยู่บ้านคนเดียวหรือนี่ ชายหนุ่มถาม คนเดียวสิคะ หล่อนตอบเหมือนไม่อยากตอบ ราวกับมีความในใจอะไรสักอย่าง ซึ่งไม่มีใครอาจจะรู้ได้ ตายจริงคุณใจกล้าเฝ้าบ้านคนเดียวที่เปลี่ยวอย่างนี้ คุณบุษบาไม่กลัวหรือคะ จริยาถามอย่างหวาดกลัวแทน คุณจริยาไม่เคยอยู่ก็ดูน่ากลัว แต่บุษบาอยู่มานาน และความจำเป็นมันบังคับ ก็เลยชินเสียแล้ว เจ้าของบ้านตอบแล้วเหม่อมองไปทางหน้าต่าง ซึ่งขณะนั้นดูมันมืดมิด พร้อมกับเผยรอยยิ้มนิดๆพลางเอ่ยขึ้นอีกว่า โธ่บรรยากาศอย่างนี้ถ้าหากคุณจริยาได้มาอยู่แล้ว มันจะมีความรู้สึกน่ากลัวจริงๆอย่างที่พูด เพราะมันเป็นบ้านที่ห่างจากความจอแจ ร้ายยิ่งกว่านั้นแต่ละบ้านของที่นี่ก็ปลูกสร้างเว้นระยะห่างกัน จนเกิดความวังเวง และน่ากลัวขึ้นอย่างไม่มีปัญหา ให้ตายเถอะ เสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยินในยามกลางคืน และเย็นยาเยือกก็แว่วมาแต่ไกล นั่นมันเป็นเสียงสุนัขหอนขึ้นอย่างโหยหวน และลากเสียงยาวสะท้านสั่นประสาทผู้คน โดยเฉพาะจริยา หญิงสาวถึงกับเอามือเกาะแขนชายหนุ่มตัวแข็ง สายลมที่พัดอย่างแผ่วเบาเมื่อครู่ ก็เริ่มพัดแรง จนใบไม้ที่นอกหน้าต่างสั่นไหวเสียดสีกัน จนเป็นเสียงราวกับมีคนมาแกล้งเช่นนั้น ไอ้หมาบ้ามันชอบหอนอย่างนี้เสมอในยามค่ำคืน บุษบาพูดขึ้น เมื่อแลเห็นจริยาเกิดความกลัว อย่างมองเห็นได้ชัด แล้วบุษบาก็กล่าวต่อไปอีกว่า ไม่มีอะไรหรอกคุณจริยา เหมือนเมื่อตอนแรก บุษบามาอยู่กับคุณสุทัศน์ใหม่ๆ ก็โดนไอ้เสียงบ้ามันข่มจนขวัญกระเจิงเหมือนกัน พอพูดขาดคำ ไฟฟ้าในบ้านก็เกิดดับพรึบลง จริยานั่งตัวแข็งแนบกับชายหนุ่มเคียงข้าง ตอนนี้ถึงกับขนหัวลุกซู่ สภาพในห้องนี้ไม่อาจจะมองเห็นอะไรเลย ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้แก่เธอยิ่งนัก สักครู่ไฟในห้องก็สว่างขึ้น วูบวาบจากแสงเทียนที่บุษบาจุดขึ้น ถึงแม้จะมีแสงสว่าง พอจะเห็นหน้ากันบ้างก็ตาม แต่ดูมันกลับสร้างบรรยากาศถึงความน่ากลัวขึ้นกว่าเก่าเสียอีกด้วยซ้ำ ดูมันริบหรี่ริบหรี่วูบวาบวูบวาบ เสียงหมาหอนมันกลับยิ่งหอนถี่ขึ้น ไม่เพียงจะข่มขวัญให้แก่จาริยาเท่านั้น ร้อนไปถึงชายหนุ่ม ชักเจ้าหนาวหนาวร้อนร้อนขึ้นมาทันทีทันใด ดูไม่น่าไว้ใจเสียแล้ว ชั่วพริบตาเท่านั้น สายลมพัดกระโชกอย่างแรง ถึงกับทำให้แสงเทียนถูกลมพัดจนดับ โดยไม่รีรอ ชายหนุ่มรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ ปลาดไปที่เทียนเล่มนั้น พร้อมกับเอามือล้วงในกระเป๋ากางเกง เอาไฟแช็กออกมาเพื่อจุดให้มันสว่างขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ทันที่จะไปถึง ไฟฟ้าก็สว่างขึ้น เสียงถอนหายใจของชายหนุ่ม และสาวจาริยาระบายออกมาอย่างโล่งอก แหมพูดถึงไฟมันดับอยู่ เป็นตายอย่างไร จาริยาขอนอนในรถดีกว่า ถึงคุณจาริยาคิดจะกลับไปในตอนนี้ คงไปไม่รอดแน่ บุษบาเอ่ยขึ้น ในตาของจาริยาลุกโพลง แล้วทานออกมาด้วยความหวาดกลัว อ้าว ทำไมล่ะคะ บุษบาหัวเราะหึหึในลำคอก่อนตอบว่า ก็คุณดูข้างนอกสิ ฟ้าแลบลมก็พัดแรง หมายถึงฝนจะตกใหญ่ในไม่ช้านี้แล้ว การขับรถขับราขณะฝนตกมันอันตรายมาก เมื่อสองวันมานี้คุณไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์หรือ ห่างจากที่นี่ไปไม่เท่าไหร่ รถของเพื่อนคุณวิโรจน์เกิดความอาการสาหัส เพราะไม่เชื่อคำตักเตือนของบุษบา นั่นสิ ชายหนุ่มหันมาทางจาริยา เธอกลัวไม่เข้าเรื่อง เชื่ออะไรกับเรื่องผีผีสางสาง บุษบาเขาเป็นผู้หญิง ยังไม่หวาดกลัวเลย โธ่หัวใจของจาริยาตอนนี้อยู่กับเนื้อกับตัวเสียเมื่อไหร่ล่ะ อย่าไปว่าคุณจาริยาแกเลย เพราะเธอไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ก็ต้องหวาดกลัวเป็นของธรรมดาสิคะ จากนั้นเจ้าของบ้านก็ลุกออกไปยังห้องหนึ่ง เพื่อไปหาน้ำหาท่ามาให้แขกดื่ม เจ้าของบ้านยังไม่ได้เข้ามา ชายหนุ่มก็เอ่ยพูดกับจาริยาว่า พักเสียที่นี่แหละ ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรน่าวิตก แล้วเรื่องอะไรจะต้องรนไปหาพักที่อื่น ดีไม่ดีจะเหมือนอย่างที่เขาพูดเมื่อตะกี้ ไม่ได้ยินหรือ และอีกประการหนึ่งเราไม่พบปะกับเพื่อนฝูง นับเป็นเวลานานๆ จะขอคุยให้เต็มอิ่ม และเกี่ยวกับว่าจะได้อยู่เป็นเพื่อนบุษบาด้วยไงล่ะ ก็ดี ตอนนี้ดูบรรยากาศมันครึ้มๆอย่างไรชอบกลด้วย จาริยาเสริม ส่วนบุษบาเธออมยิ้มพลางตอบว่า ขอบคุณค่ะ ความจริงประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้มาบ่อยครั้ง จนรู้สึกมันชินชาเสียแล้ว ทำไมบุษบาเธอจึงไม่หาใครมาอยู่เป็นเพื่อนสักคนล่ะ จาริยาเอ่ยถาม บุษบาหัวเราะเหมือนจะนึกขำอะไรสักอย่างหนึ่ง พลางตอบว่า โอ๊ย จาริยาทำไมจะไม่หา ให้คุณป้าของบุษบาเองมาอยู่ ก็อยู่ได้ไม่กี่วัน พอมาเจออย่างที่เธอเจอเข้าตอนนี้ เผ่นกลับไปแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เพราะบุษบามีเพื่อนที่ไว้ใจได้อยู่แล้ว อ้าว ไหนบุษบาว่าเธออยู่คนเดียวไงล่ะ ชายหนุ่มถามด้วยความสงสัย ก็อยู่คนเดียวสิคะ เอ๊ะ เธอพูดยังไง ผมงงไปหมด บุษบาหัวเราะและตอบว่า โธ่คุณไม่น่างงเลย จริงๆที่ว่าเพื่อนที่ไว้ใจได้ นั่นก็คือปืนจุดสามแปดสิคะ ชายหนุ่มกับหญิงสาวถอนใจโล่งอก แหมเธอนี่ชอบพูดเป็นปริศนาให้คิดเล่นเสียก่อนเชียวนะ จะพูดกันตรงๆและสั้นๆไม่ได้ อ้าวทำไมอย่างนั้นเราจะสนทนากันสนุก และออกรถได้อย่างไรล่ะ นานๆเราจะพบกันที และแล้วทั้งสามก็สนทนากันอยู่จนดึก จึงได้แยกกันเข้านอน วิโรจน์บอกกับจริยา ว่าให้นอนกับบุษบาในห้องเดียวกัน แต่บุษบาปฏิเสธอย่างรู้ใจว่า ไม่เป็นไรหรอกคุณวิโรจน์ เพราะบุษบาเคยนอนคนเดียวได้ เรื่องอะไรจะให้มาแยกผัวเมียเขา ที่สุดหนุ่มสาวทั้งสอง จึงนอนห้องเดียวกันชั้นล่าง คงให้เจ้าของบ้านนอนอยู่ชั้นบนคนเดียว ทั้งสองแม้จะเข้านอนแล้วแต่หาได้หลับตาลงไม่ นี่คุณรู้ไหมจริยา สังเกตดูรู้สึกว่าบุษบา ผิดกับเมื่อก่อนไปมากทีเดียว จริยากระซิบบอกกับวิโรจน์ที่กำลังลืมตาโพลง มองดูเพดานอยู่ เธอดูเงียบขรึมเฉยๆ คุยน้อยลงกว่าแต่ก่อนมาก จริยาเธอพูดต่อ ชายหนุ่มหันมามองหน้าหญิงสาวแล้วค่อยๆพูดว่า เธออาจจะมีความในใจอยู่ก็ได้นะ แต่จริยาว่าไม่ใช่ ต้องมีอะไรแอบแฝงแน่ๆ หรือไม่ก็อาจถูกของก็ได้นะ จริยากล่าวตอบไม่เห็นด้วยกับความคิดของชายหนุ่ม เดี๋ยวเงียบ เธอฟังสิ เสียงฝีเท้าของเธอ กำลังเดินลงบันไดมา ชายหนุ่มรีบสะกิดเตือนจริยาให้หยุดพูด เพียงอึดใจเดียว ฝีเท้าก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง สักครู่ก็เดินผ่านไป ส่วนจริยานึกแปลกใจ ว่าทำไมบุษบาจึงลงมาจากห้องนอนอีกเล่า เธออดประหลาดใจไม่ได้ จึงต้องลุกจากที่นอนไปเปิดประตูห้องดู ค่อยๆแง้มเปิดออก จริยาถึงกับสะดุ้ง เมื่อเห็นร่างของบุษบายืนนิ่งเฉยอยู่ แต่จริยา พยายามสำรวมจิตให้เป็นปกติและแข็งใจถามไปว่า อ้าวเธอยังไม่นอนอีกหรือนี่ ทำไมมายืนอยู่ที่นี่ บุษบายิ้มรับและตอบช้าๆว่า มันนอนไม่หลับ และไม่รู้อีกว่าเพราะอะไร ทำไมฉันจึงได้มาเดินอย่างนี้ ดูหล่อนพูดคล้ายคนละเมอ ดวงตาแข็งกร้าว ใบหน้าที่เห็นขาวอยู่ แต่ตอนนี้ดูมันยิ่งขาวซีด จนมองไม่มีสีเลือด วิโรจน์ชายหนุ่มเห็นจาริยาภรรยาของเขา เดินออก ก็ลุกจากที่นอนเดินตามหลังมาติดๆแล้วจาริยาได้ถามบุษบาต่อไปว่า เอ๊ะบุษบาเธอไม่สบายหรือเปล่านี่ ชายหนุ่มถามเพื่อนสาวด้วยความเป็นห่วง เมื่อขณะยืนอยู่หลังจาริยา เปล่าฉันไม่เป็นอะไรหรอก ฉันสบายดี ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คุณทั้งสองเข้าไปนอนเถอะ พูดจบแล้วเธอก็หันหลังเดินจากไป คงปล่อยให้หนุ่มสาวยืนมองตามหลังอย่างงงวยในท่าทาง และตลอดคำพูดของบุษบาอย่างยิ่ง แปลกแฮะ จาริยาพูดขึ้นลอยๆบรรยากาศนอกบ้านมันก็น่าสะพรึงกลัวอยู่แล้ว ไหนจะมีเสียงหมาหอน มันช่างเงียบเชียบเสียจริง แถมเจ้าของบ้าน ยังมาทำสิ่งประหลาดประหลาดอีกเช่นนี้ โอ๊ยฉันจะบ้าตาย โธ่เธอคิดมากไปเอง ชายหนุ่มปลอบพร้อมกับดึงร่างภรรยาสาวพลางว่า ไปนอนดีกว่า แล้วทั้งสองจึงปิดประตูลงกลอน กลับเข้าไปนอนตามเดิม เมื่อทั้งสองลงนอน ก็พยายามสงบสติอารมณ์ฟุ้งซ่าน เพื่อมิให้คิดถึงเหตุการณ์อันแปลกประหลาดในบ้านหลังนี้ ให้หลับตาลง แล้วเขาก็อดคิดไม่ได้ จนไม่รู้ว่าเวลาล่วงไปนานเท่าไหร่ เขาทั้งสองจึงหลับพลอยไป โดยหารู้ไม่ว่าที่หน้าห้องของเขาขณะหลับนั้น ได้มีชายหนุ่ม กับหญิงสาวเจ้าของบ้าน เดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าห้อง เกือบตลอดคืนวันนั้น รุ่งเช้าอากาศเย็นยาเยือก ภายนอกหนาทึบไปด้วยหมอก เสียงไก่ขันดังวิเวก ปลุกให้หนุ่มสาวตื่นจากการหลับไหลเพราะนอนดึกไปหน่อย ทั้งทางที่บุคคลทั้งสองไม่เคยนอนดึกเลย ชายหนุ่มลุกจากที่นอนเดินไปที่ประตู เพื่อจะออกไปจากห้อง เมื่อล้างหน้าล้างตาอาบน้ำชำระร่างกายให้เรียบร้อย ก็กลับมายังห้องเดิม แล้วสาวจริยาก็ออกไปบ้าง เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กลับมาแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวจะกลับบ้าน แล้วทั้งสองหนุ่มสาว เมื่อแต่งตัวเรียบร้อยก็ออกมาจากห้อง ยืนอยู่ที่หน้าระเบียงเพื่อมองดูรถ เห็นว่ายังอยู่ แต่ตัวรถเต็มไปด้วยละอองของน้ำค้าง ยืนรออยู่ตั้งนาน แต่ยังไม่เห็นสาวเจ้าของบ้านตื่นลงมาพบเลย ก็เดินไปดูที่ห้องรับแขกอีกที คิดว่าคงจะนั่งคอยอยู่ก่อนก็ได้ เมื่อไปถึงก็ไม่เห็นเจ้าของบ้าน บุษบาคงไม่สบายกระมังคะคุณวิโรจน์ ดูเมื่อคืนเห็นหน้าตาแกซีดๆ จริยาเอ่ยขึ้น นั่นสิ เราขึ้นไปดูเธอดีกว่ามั้ง เดี๋ยวเขาหาว่าเราใจดำ เขาลุกไม่ขึ้นก็ไม่ไปดูเขาเลย ไปก็ไปเสร็จเรื่องเสร็จราวเราก็แล้วจะได้รีบกลับเสียที แล้วทั้งสองหนุ่มก็พากันขึ้นไปดูที่ห้องนอนของบุษบา ไม่อยู่แปลกจริง ชายหนุ่มบ่นพึมพำ สายตะวันโด่งแล้วยังไม่เห็นเจ้าของบ้าน นั่นสิคะไอ้เราจะไปโดยไม่บอกเขา ดูมันกระไรอยู่ หรือตอนเช้าๆเธอคงจะไปเดินเล่นข้างนอกก็ไม่รู้ แล้วทั้งสองก็ลงบันไดไปห้องโถงอีกครั้ง แต่แล้วทำให้ทั้งสองหนุ่มสาวถึงกับยืนตะลึง หัวใจแทบหล่นไปอยู่ที่ปลายเท้า ที่ห้องโถงนั้นเมื่อคืนยังแลเห็นมีสิ่งประดับไว้สวยงาม ราวกับบ้านผู้ดีมีเงิน บัดนี้สิ่งเหล่านั้นมันอันตรธานหายไปไหน ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความวิตก เมื่อเขาทั้งสองระงับสติได้ จูงมือรีบก้าวเท้ายาวๆ ออกจากที่นั่นมาทันที มาหยุดยืนอยู่ที่รถข้างประตูรั้ว เหมือนคนตื่นจากฝันร้าย คุณคงมาดูบ้านหลังนี้หรือครับ เขาทั้งสองถึงกับสะดุ้งตกใจ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อมีชายชราร้องถาม ชายหนุ่มอึดอัดอยู่ครู่หนึ่ง สีหน้าเพื่อนๆชอบกล แล้วตอบชายชราไปว่า เปล่าหรอกลุง ผมกับภรรยา ตั้งใจจะมาหาเพื่อนที่บ้านนี้เท่านั้น เอพ่อหนุ่มบ้านนี้นะหรือ ใช่ครับเพราะผมเคยมาครั้งหนึ่งหลายเดือนมาแล้ว ก็บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มาสามสี่เดือนแล้วนี่ เอ๊ะ ชายหนุ่มร้องออกมาด้วยความแปลกใจถึงกับกลืนน้ำลายลงคอ และถามตาลุงแก่นั้นอีกว่า ถ้าเช่นนั้นลุงอยู่แถวนี้สิ โธ่พ่อหนุ่มถามทำไมหรือ งั้นลุงคงทราบบ้านหลังนี้ดีสินะครับ ชายหนุ่มถามเพื่อที่อยากจะรู้เหตุการณ์ ที่เขาได้ผจญมาอย่างอัศจรรย์ ว่ารอดพ้นมาได้อย่างไรสดๆร้อนๆเช่นนี้ ชายชรายิ้มและพยักหน้า พลางเอ่ยช้าๆขึ้นว่า ความจริงบ้านหลังนี้ปลูกแบบทันสมัยสวยน่าอยู่ดี เสียอยู่อย่างเดียว อะไรหรือลุง ชายหนุ่มซัก ตามที่ลุงรู้ว่าพอบ้านหลังนี้สร้างเสร็จ เห็นมีเจ้าของบ้านชายหนุ่มหญิงสาว มาอยู่ไม่ทันถึงปีก็ตายทั้งคู่ มีญาติที่เชียงใหม่ลงมาจัดการเรื่องศพเรียบร้อยแล้ว ก็มาประกาศขาย ไม่กี่เดือนก็มีคนมาซื้อและมาอยู่ อยู่ด้วยกันสองผัวเมียเท่านั้น คนใช้ก็ไม่มี พวกญาติญาติก็ไม่เห็นมาอยู่ด้วยเลยสักคน แล้วคุณรู้ไหมว่าวันต่อมาคุณจะพบอะไร พูดไปก็เหมือนว่าลุงโกหก มันไม่น่าเป็นไปได้ อัศจรรย์จริงๆ ทำไมหรือลุง ชายหนุ่มถามอย่างร้อนรน ใจเต้นระทึก ทั้งสองหนุ่มสาวกระวนกระวายใจ จึงเร่งให้ตาลุงเล่าต่อไปโดยเร็ว อ้าว ชายหนุ่มกับหญิงสาวที่มาซื้อบ้านหลังนี้อยู่ได้ไม่ถึงเดือน ก็มีคนพบศพนอนตายอยู่บนเตียงทั้งคู่สิคุณ คนแถวนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปดูหรอก หญิงสาวจาริยาพอรู้ว่าเมื่อคืนถูกผีบุษบาเล่นงาน ถึงกับเป็นลม แน่นิ่งอยู่ตรงนั้น ตาแก่พอแลเห็นหญิงสาวเป็นลมไปเช่นนั้น จึงร้องถามว่า เอ หมายความว่าคุณทั้งสองโดนผีนี้เล่นงานสิ ใช่ครับลุง เมื่อคืนนี้ผมกับภรรยายังค้างคืนในบ้านด้วย และมีคนอยู่ คือคุณบุษบาเจ้าของบ้าน โอ้ นับว่าคุณทั้งสองโชคดีแท้ ที่หลุดรอดมาได้ พ่อหนุ่มรู้ไหม คนแถวนี้เขาต่างพากันเรียกบ้านนี้ ว่าบ้านผีสิง นับตั้งแต่วันนั้นมาหนุ่มวิโรจน์กับหญิงสาวจาริยา ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านหลังนี้เพื่อไว้เป็นเรือนหอ ก็เป็นอันว่าเลิกล้มกันไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด